ສະບາຍດີທຸกคนเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงเนาะ มื้อนี้แม่นมื้อวันที่สี่เนาะทุกคนเนาะ ก็จะมาเทรดเก็บพอร์ต สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งว่าวันที่สามเนาะ วันที่สามแม่นนำบ่ทันได้ลงเนาะคลิปเนาะ ก็คือแสดงว่ามื้อนี้จะเก็บ อ่า ปกติเนาะ ก็คือจะเก็บในส่วนของมื้อวันที่สามนี่จะได้เก็บอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ มื้อวันที่สี่จะได้เก็บอยู่หนึ่งร้อยหกสิบปลายเนาะ รวมแล้วเป็นอยู่ <coughs> สามร้อยพอดีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สามร้อยสิบปลายพอดีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็จะเก็บ ถือว่ามื้อนี้ต้องได้เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะ อ่า ในพอร์ตของพอร์ตเริ่มต้นของน้ำแม่นเก้าร้อยปลายเนาะ ก็คือตีเฉลี่ยเป็นพอร์ตพันเลยเนาะ ก็คือเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับพอร์ตของน้ำก็อยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ไม้แรกแหกมาเนาะ นำมั่นใจนำสิไปเลยเนาะ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนเนาะ ถ้าโซนตลาดบ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงสีบายเนาะ โอเค บายเนาะ อ่ะ บายเลยเนาะ บายอยู่สามร้อยสี่สิบเนาะ บายอยู่สามร้อยสี่สิบเหรียญนะทุกคนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันเนาะ เพราะว่าไม้นี่เจอตลาดมั่นใจ เพราะว่าตัวเองก็นั่ง นั่งมาเบิ่งเนาะ แต่ว่ามันก็ลงยังบ่โซนในโซนของที่เป็นแนว แนวฮับเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิวินหรือสิลอสเนาะทุกคนเนาะ ตลาดปัจจุบันนี่ก็เขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงอยู่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะ ขึ้นได้ ขึ้นบ่ ขึ้นได้บ่ทุกคน อ๊ะ ขึ้นบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ขึ้นบ่ได้บ่เป็นหยังเนาะ อ่ะ เพราะว่าตลาดมันหลุดโซนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ขึ้นบ่ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวนำปรับเงินเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนำปรับเงิน อ่ะ เดี๋ยวปรับเงินเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ตลาดคือขึ้นแฮงแท้ ขึ้นแฮงแท้ ขึ้นแฮงเกินบ่ อ่ะ นำเซลเนาะทุกคนเนาะ นำเซลเลยเนาะ หอมนี่เนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ สิลงบ่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ก็คืออันนี้เนาะเป็นไม้มั่นใจเนาะ จัดอยู่ในไม้มั่นใจเลยเนาะ จัง จังเซลเนาะ เพราะว่าขึ้นไปต่ำเนาะ ต่ำในโซนที่เป็นแนว แนว แนวต้านเนาะทุกคนเนาะ มั่นใจเลยเนาะ ไม้นี้นี่ไปแบบรัวๆเลยเนาะ ไปเจ็ดร้อยปลายเนาะทุกคนเนาะ เจ็ดร้อยสี่สิบเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะ สิวินหรือสิลอสเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากบ่มั่นใจก็บ่ไปขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ พอดีเข้าตลาดงามเนาะ โอเค เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ถือว่าเนาะ จาก พันห้าร้อย เนาะ เก็บ สามร้อย เนาะ มื้อนี้ อ่า มื้อนี้กับเมื่อวานเนาะ วันที่สามกับที่สี่ เราเก็บอยู่ สามร้อย ปลายเนาะ สามร้อยสิบ ปลายเนาะ ก็คือจากพอร์ต พันห้าร้อย กับบวกขึ้นมาเป็น พันแปดร้อย เนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็คือว่ามื้อนี้เนาะเก็บได้กายเป้าเนาะทุกคนเนาะเก็บได้ทะลุเป้าเนาะทุกคนเนาะอ่าตัวนี้เนาะก็คือเป็นการพอร์ตเก็บมื้อละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะถ้าว่าทุกคนเนาะอ่าสามารถว่างเนาะเก็บได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกมื้อจะเป็นการดีเนาะแต่ว่าถ้าว่าทุกคนบ่ได้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกมื้อเนาะอ่ามื้อที่บ่เก็บทุกคนก็ไหลปกติก็ได้เนาะแต่สำหรับนำเนาะนำเทรดมาโดนเนาะนำมีประสบการณ์การเฮ็ดแบบนี้เนาะการเทรดแบบนี้เนาะและการนำส่วนหลายเนาะนำจากตอนที่นำจะเทรดเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นำจะรออ่าตลาดงามๆเนาะนำตลาดบ่งามนำสิบ่ได้เทรดเนาะนำสิรอแต่ตลาดงามๆอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะอ่ะจากพอร์ตเก้าร้อยหกสิบปลายเนาะเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบหกเนาะอากาศปัจจุบันนี้ก็หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่เนาะกะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกมื้อเนาะเก็บตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบปลายมาเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะพอร์ตนี้ก็จะเป็นอีกพอร์ตหนึ่งเนาะเป็นพอร์ตปั้นเนาะอันนี้นำจะปั้นระยะยาวเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดที่ว่าโอเคอยากจะเทรดเก็บแบบนี้เป็นอีกหนึ่งที่เป็นรายรับของเฮาเนาะอ่าทุกคนเนาะก็สามารถที่จะเก็บได้เนาะทุกคนเนาะก็สามารถที่จะเก็บได้เนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวนำอ่ากำไรเนาะอันนี้กำไรลองเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้ลองกำไรเลยเนาะเพราะว่าน้ำสิเก็บทวนๆไปเนาะทุกคนเนาะเก็บไว้แบบอ่าทวนๆก็คือเพราะว่ามื้อนี้เก็บไก่เป้าหน่อยหนึ่งเนาะเอากำไรไปเลยเนาะอ่าเซลลงเลยนะเพราะว่าไม้นี้เนี่ยมันขึ้นไปต่ำในโซนของที่เป็นแนวต้านนะในจุดจุดนี้ก็ขึ้นสูงเติบนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่มีพอร์ตพันกะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บอ่าเก็บร้อยเหรียญเนาะพอร์ตหมื่นหนึ่งก็เก็บพันเหรียญเนาะแล้วก็พอร์ตสิบเหรียญก็เก็บหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้คือพอร์ตสามสิบก็เก็บสามเหรียญเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะ <coughs> สำหรับ <coughs> มื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้เป็น statement การเทรดนะทุกคนเด้อเนาะของมื้อนี้นะทุกคนเนาะอ่ะถือว่าบรรลุเป้าเนาะทุกคนเนาะเก็บไก่อ่ามื้อนี้ถือว่าเก็บไก่หน่อยนึงเนาะเก็บมื้อนี้แสดงว่าปกติมื้อนี้เก็บอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมื้อนี้เก็บขึ้นมาอยู่ยี่สิบปลายอ่าสามสิบปลายเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะกะคือว่าเป็นอีกมื้อนึงเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะบ่ได้นำหรือว่าชักชวนให้ใครมาลงทุนเนาะทุกคนเนาะอ่าใครที่คิดจะลงทุนเนาะจงศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนทุกๆครั้งเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่อ่ากำลังปั้นพอร์ตแบบนี้อยู่เนาะเก็บพอร์ตระยะยาวอยากจะปั้นไปเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะทุกคนเนาะอ่าสามารถคอมเมนต์กันได้เนาะผู้ใดที่โอเคเนาะมีอ่าต้องการอยากจะปรึกษาในความรู้เนาะหรือว่าต้องการอยากจะศึกษาเนาะสามารถปรึกษานำได้เนาะอ่าสามารถพิมพ์คอมเมนต์กล้องเลยเลยนะทุกคนเนาะผู้ใดที่ว่าโอเคเนาะต้องการอยากจะเทรดบ่ฮู้แบบใดเนาะอยากจะสอบถามอยากจะศึกษารายละเอียดก็สามารถอ่าเอิ้นว่าอยู่กล้องพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เด้อทุกคนเด้อเนาะอ่ะอย่าเชื่อใจไผเนาะในการลงทุนเนาะทุกคนเนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะจงศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเด้อทุกคนเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละทุกคนบ๊ายบายแล้วพบกัน อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ